เวสัน อ่ะเป็นเวใช่ไหม เวสัน อันนักศึกษาแปลให้หน่อย อันนักศึกษาแปลแปลให้หน่อยค่ะแปลว่าอะไรนะเวทนาขันธ์ไม่ใช่ แก่บุคคลใดสัญญาขันธ์ ไม่ใช่กำลังดับปัจจนิกกันหนึ่งยี่สิบหก หนึ่งสี่ไม่ใช่กำลังดับคือกำลัง เกิดเนี่ยไม่ใช่กำลังดับ นักศึกษาจะไหวไหม ไม่ ไม่ใช่กำลังดับ ไหวไหมเพราะเพราะถ้าเวกำลังดับตรงนี้ถูกไหม ตรงเนี้ยเวกำลังดับที่เหลือเป็นเว เออไม่มันหนึ่งกับสามไงนักศึกษาจะผันผันสภาวะสมองได้ไหม หนึ่งหนึ่งกับสามอันนี้หนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่กำลังดับโอเคไหม เออไม่ใช่กำลังดับไม่ใช่กำลังดับ ไม่ใช่กำลังดับหนึ่งแล้วทีนี้ถามต่อทั้งหมดเนี่ย สัญญาขันธ์จักไม่ดับใช่ไหมเรามาดูกันคิดกัน คิดกันคิดกันอ่ะสัญญาขันธ์จักไม่ดับใช่ไหมอันนี้สัญญาขันธ์จักดับไหม จักดับนะจริงเปล่า จริงค่ะสัญญาจาก จักดับสัญญาจาก ดับสัญญาจาก วิสัชนาว่า นิโรธชิสติ จากอย่างนี้ จากดับคืออย่างนี้นักศึกษาคะถ้า ถ้าถ้าอามันตา สมมุติถ้าอามันตาอย่างนี้ถ้าอามันตาอนุโลม ถ้าอนุโลมในใช่ไหมอามันตานะมันจะเป็นถูกถูกอันนี้ก็ต้องถูกถูกถูกไหมอันนี้วิสัชนาว่า อามันตามันต้องเหมือนเหมือนกันเนี้ย แล้วถ้าปัจจนิกปัจจนิกก็ปัจจนิกผิดผิด สมมุติยี่สิบหกหนึ่งสี่สมมุตินะอันนี้ เฉยๆไง ถ้าสมมุติผิดผิดอย่างเงี้ยผิดผิด ผิดผิดอย่างเงี้ยวิสัชนาว่าอะไรนะ อามันตาใช่ อันนี้เรียกว่าองค์ธรรมเหมือนกันไง เนี่ยอย่างเงี้ยก็ เป็นอนุโลมนัยอามันตา อันนี้ถ้ามันเป็นปัจจนิกนัยมันก็จะเป็นผิดผิดไงอามันตาเงี้ย อันนี้อะไรปัญหานะนักศึกษาคะ เป็นเป็นอะไรปัญหา เป็นปุเร เออเป็นปุเร ปุเรปัญหาคู่กับปาลิคติ ปาลิคติวิสัชนา ใช่ตรงกันข้าม ถามว่าจักไม่ดับใช่ไหมตอบว่าจักดับ ทีนี้รวมองค์ธรรมรวมเกิดถูกไหมนักศึกษาคะแล้วก็ต่างหาก อนักศึกษาคะองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ปุถุชนสี่ เสขบุคคล ซึ่งกำลังเกิดในสามสิบเอ็ด ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมัง ของปฏิสนธิจิตสิบ เจตสิกสามสิบห้า สามเจ็ดสี่ชีวิตะ ที่เกิดในขณะ สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เรียกว่าภังคะ ของชีวิตะนวะ องค์ธรรมของสังสยะ ฉะนั้นคำถามบท เป็นปุเรปัญหา ถามว่า เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็จักไม่ดับ
แก่บุคคลนั้นใช่ไหม
พระองค์จึงทรงแก้โดยปาลิคติ
วิสัชนาว่า นิรุชฌิสติ
ซึ่งเป็นคำวิสัชนาตรงกันข้ามกับบ
ทถาม
เพราะ
ว่า
ปุถุชน
สี่ผลเสขบุคคลสาม
ซึ่งกำลังเกิดในสามสิบเอ็ดภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคี ของปฏิสนธิจิตสิบเก้าเจตสิก
สามสิบห้า
กามชกลาภสา เจ็ดสี่ชีวิตตนะวะกะกะลา
ที่เกิดในขณะแรก
สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง
ซึ่งกำลังตาย
ในอสัญญาสัตตภูมิที่
เรียกว่า
ภังคขณะสมังคีของชีวิตตนะวะกะกะลา
ซึ่งเป็นองค์ ซึ่งเป็นองค์ธรรมของ
สันนิฐานบทเหล่า แม้
ว่าเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับ
แต่
สัญญาขันธ์จะดับ
เออจักดับ พวกนี้ไม่ไม่ใช่กำลังดับ แต่จะดับเออไม่ใช่กำลังดับ แต่นักศึกษาเคยทำปัญหาแล้วรู้ตัวปะเนี่ย รู้ตัวไหม อันนี้ค่อยอันนี้มันทำปัญหาการห้า เหรอเหรอเหรอเนี่ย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 เรียนได้อันนี้เรียนแล้วอ่าทำปัญหาแล้ว ยังไม่ได้ทำใช่ไหมเออ อ๋อค่อยๆทำนะสายังตรวจไม่ทันเลยเดี๋ยวเอาไปตรวจที่วัด อันนี้จะเป็นสัญญาจากไม่ดับ สาขาใครที่สัญญาจากไม่ดับบ้าง พระอรหันต์ปริในจตุปัญจ พระอรหันต์ปริในจตุปัญจ ปัญหันปริในปัญจโวการภูมิยี่สิบสองเว้นอบายภูมิสี่ป่าอะไรนะป่านี้ อรูปภูมิสี่อานี้ อรหันต์หนึ่งถูกไหม จากไม่ดับ สัญญาจากไม่ดับ เวก็ไม่ใช่กำลังดับ อันนี้ อันนี้เวไม่ใช่กำลังดับใช่ไหม เป็นกำลังใช่ไหม นี่เวกำลังดับเว ก็วิสัชน นิรุต เหมือนกันนี้ใช่ไหม วิสัชนนิรุต ชาติแปลว่าอะไรนะ กำลังดับ เป็นอะไรปัญหานะ ปุเรปัญหา ปาลิคติ วิสัชนา อันนี้องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่พระ อรหันตบุคคล ซึ่งกำลังปรินิพพาน ในจตุโวกาลภูมิปัญจ
โวการภูมิ
ที่เรียก
ว่า สมังคี
ของติเหตุกาจุติ
จิตสิบสามเจตสิกสามสิบห้า กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย
องค์ธรรมของ
สังสยบทไม่มี
เมื่อกี้อาจารย์มาคอยดูด้วยนะน่ะ สามบทนี้เป็นปุเรปัญหา ถามว่าหรือ สัญญาขันธ์จักไม่ดับแก่บุคคลใดเวทนาขันธ์
ก็ไม่ใช่กำลังดับ
แก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิ
สัชนา
พระองค์จึงทรง ไม่พระไม่ใช่ จึง
ทรงแยกโดยปาริคติวิสัชนาว่า
นิรุช
ติ
ซึ่งเป็นคำวิสัชนาตรงกัน
ข้ามกับบทถาม
เพราะ
ว่า พระอรหันตบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพาน
ในจตุโวการภูมิ
ปัญจโวการภูมิ
ที่เรียกว่าคังคชนะสมังคี ของติเหตุกาจุติ
จิตสิบสามเจตสิกสามสิบห้า
กัมมัชรูปที่ดับนะ
สุดท้าย
ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิธานบท
เหล่านั้น
แม้ว่าสัญญาขันธ์
จะไม่ดับ
แต่
เวทนาขันธ์
กำลังดับ กำลังดับนะ
เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับ แก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็จะไม่ดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา นิรุชฌิสติ จักดับ องค์ธรรมของสันนิฐ นบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในสามสิบเอ็ดภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของปฏิสนธิจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชกลาปสามเจ็ดสี่ชีวิตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรกสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของชีวิตตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้ายองค์ธรรมของสังสยบทไม่มีฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปุเรปัญหาถามว่าเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลใดสัญญาขันธ์ก็จักไม่ดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหมพระองค์จึงทรงแก้โดยปาริคติวิสัชนาว่านิรุชฌิสติซึ่งเป็นคำวิสัชนาตรงกันข้ามกับบทถามเพราะว่าปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในสามสิบเอ็ดภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของปฏิสนธิจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชกลาปสามเจ็ดสี่ชีวิตตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรกสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของชีวิตตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นแม้ว่าเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแต่สัญญาขันธ์จักดับปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะสัญญาขันโธนะนิรุชฌิสติตัสสะเวทนาขันโธ นะนิรุชฌติ หรือว่าสัญญาขันธ์จะไม่ดับแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา นิรุชฌติกำลังดับแสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะ ในปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะสัญญาขันโท นะนิรุชฌิสติเป็นสันนิฐานบท ตัสสะเวทนาขันโท นะนิรุชฌติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ พระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของติเหตุกะจุติจิตสิบสามเจตสิกสามสิบห้ากัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย องค์ธรรมของสังสยบทไม่มีฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปุเรปัญหา ถามว่าหรือว่าสัญญาขันธ์จะไม่ดับแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปาริคติวิสัชนาว่านิรุชฌติซึ่งเป็นคำวิสัชนาตรงกันข้ามกับบทถามเพราะว่าพระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของติเหตุกะจุติจิตสิบสามเจตสิกสามสิบห้ากัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นแม้ว่าสัญญาขันธ์จะไม่ดับแต่เวทนาขันธ์กำลังดับ
สาธุ